วิธีถักกระติ้บข้าวเหนียวนะคะ อันนี้แม่ใหญ่เป็นคนถัก อันนี้คือต้นอะไรนะแม่ใหญ่
ต้นกก
อันนี้คือ
ต้นอิหยัง
อันนี้คือแม่ใหญ่นะคะ แม่ใหญ่อายุเท่าไหร่ปีนี้
แปดสิบ
แม่ใหญ่อายุแปดสิบนะคะ แล้วทำกระติบ อันนี้เป็นกกที่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายต้นกกข้างหลัง แม่เอามาก่อน เอาแม่ถักให้ดู แม่คือเอาตัวยึดคืออันนี้เป็นอะไรคะพลาสติก เขาเรียกอะไร แม่ใหญ่
หืม
อันนี้เข็มเหรอ แม่ใหญ่ก็สอดเสียบไปอย่างนั้น แล้วก็เอาพันกับต้นกก อ๋อ ทำเป็นวงรอบวงรอบไปเหรอแม่อ๋อใช้เข็ม
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไรไนลอน จะได้ไนลอนเป็นสี อันนี้ก็สลับสีเป็นสีของแม่เอาให้ดูนะ นี่จะเป็นสีของ
สีธรรมชาติ
ของได้สีนี่จ้ะ
สีบ่ออก
ตามสีนี้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง เป็นกระติบข้าวเหนียวที่แข็งแรงมากๆ นี่มีสีเขียวด้วยนะคะ แต่อันนี้คือกกเลยเนาะดีจังเลย แม่เอาที่ทำเสร็จแล้วมา ที่ตัวฐานมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฐานเป็นพลาสติกใช่ไหมแม่นี่เนาะ เพราะเขามีขายใช่ไหม เราก็ไปซื้อนี้มาแล้วก็นี่ เย็บตรงตูด
ของแม่ใหญ่เฮ็ดหลายๆน้ำน้ำมันเหมาได้เลยแล้ว
อุ้ย สวยสวยสวยนี่
ของพ่อเฒ่า ไปซื้อมือนั่นแล้วมือไปอันตรงกุลากลับมา
แม่ แล้วเขาขายจริงๆ เขาขายกระติบเท่าไหร่แบบเนี้ย อันหนึ่งร้อยสามสิบบาท ใส่แล้วข้าวไม่ติด ไม่ติดกระติบเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น เป็นไม้ เป็นไอ้นี่ล้วนๆมันติดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้บ่ติดเฮาเป็นไม้ไผ่อะอันเขาสานมา
อ๋อถ้าเป็นแบบไม้ไผ่จะติด แต่ถ้าเป็นกกมันไม่ติด ข้าวเหนียวไม่ติด เพราะว่าถ้าเนี่ย ที่จริงเขาต้องมีผ้าขาวบางใส่ข้าวอีกที มันก็ยิ่งดี
อืมดี
ข้าวจะได้นิ่มตลอดนะ ถ้าทางเหนือเขาจะเอาผ้าขาวบางต้นกกที่ทำเอาไปถักสานกระติบใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ย
ถักทำไปเรื่อย
เนี่ย เอาไปถักเป็นกระติบนี้เลย นี่คือต้นเขา สวยเนาะ แม่ใหญ่เขาปลูกเอง แล้วก็นั่งถัก อืม นี่ไง ต้นอย่างนี้ นี่
ตัวเล็กอยู่นี่
ตัวเล็ก ค่อยๆโตขึ้น
แล้วก็โตขึ้น แล้วก็โตขึ้นโตขึ้น
<laughs> มันมีดอกเลยนะ ดูดอกเขา นี่ไง เวลามีดอก นี่คือดอกของต้นกกนี่ สวยซะด้วย อืม เอา ถ่ายแม่เลยดิ
เดี๋ยวนะ
ยืนงงอยู่ในดงต้นกกนะคะ สูงท่วมอกที่จริงมันต้องสูงกว่านี้เขาบอก เพราะว่ามันจะถักได้เป็นตัวยาว เขาก็ไปตากแห้งอีกที ว้าว หลังจาก พาชมสวนกกของแม่ใหญ่แล้ว กระติ๊บอันนี้ก็เป็นของเรา แม่ใหญ่รีบร้อยให้เสร็จภายในวันนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทำตรงหูเขาก็ทำเหมือนตัวหนอนมา แล้วก็ใช้สายร้อยมานะคะ จะเห็นไหมคะว่าเนี่ยต้นกกค่ะ ต้นกกถูกร้อยด้วยไนลอนสีตามที่ต้องการนะคะ สลับสี ฝีมือแม่ใหญ่อายุ แปดสิบ ค่ะ แม่ใหญ่ทำขาย ร้อยสามสิบ เองค่ะ แข็งแรงที่สำคัญนะคะ ต้นกกเนี่ย สูงเกือบถึงหน้าอกแก้วเลยนะคะ เขาเอามาตากแห้ง ตากแห้งเสร็จเขาก็เอามาอบนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ จะสีธรรมชาติของต้นกกเลย สีที่เห็นนั่นก็จะเป็นสีของไนลอนเฉยๆนะคะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แก้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ